เหมือนหลายๆคนดูไม่ออกว่าทำ
ใช่มันเนียนมาก โอ้ลูกๆหมอนั่งกันสามคนเลยวันนั้นมีน้องเจนนิสมีกวางแล้วก็
ใช่เจนิสนั่งข้างกวางเลย
แล้วใครอีกคนหนึ่ง ใช่
หรอมาทำที่นี่หรอ
แต่ว่า
Turn around, I just wanna have fun. Turn around, turn around. I just wanna have fun. Turn around.
กวางค่ะกวางวันปิยะค่ะ
โอเคคุณกวางทำอะไรกับที่ Cosdent ไปบ้างคะ
ที่ Cosdent กวางก็จะมาทำโปรแกรมวีเนียร์แล้วกวางก็ทำที่ฉีด air flow
Airflow
กวางเป็นคนค่อนข้างขี้หวงอะห่วงตัวเองอะคือแบบเวลาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องคิดแบบคิดดีๆคิดเยอะมากแล้วยิ่งอะไรที่แบบเอากลับมาไม่ได้อะไรเงี้ยเคยเห็นเพื่อนกระเทยที่วีเนียร์แตกอะคือฟันแหลมเป็นฉลามอย่างเงี้ยเลยแล้วแบบไม่ฉันไม่อยากได้อย่างนั้นก็เลยเป็นเหตุผลเดียวที่
อืม อืม
ทำทุกอย่างแต่ไม่ทำฟันอย่างเดียวตั้งแต่ศึกษาข้อมูลมาคือที่นี่เป็นที่ที่แบบเอาเนื้อฟันออกน้อยมากเราเลยรู้สึกว่า มันปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
คุณกวางได้มา Smile Design ที่ Cosdent ตอนนั้นเรามีบอกตรงไหนไปบ้างนะคะว่าเราอยากได้แบบไหน
สิ่งที่กวางแบบบอกคุณหมอ concern เลยคือเราเป็นคนปากบนเยอะอะมันก็จะปิดฟันบนไปเยอะจนทำให้เห็นแต่ฟันล่างอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ปากเราแบบเวลาพูดแล้วมันไม่มีเสน่ห์อะฟันล่างก็คือเกเป็นเหมือนแบบน้องหมาอะไรเงี้ยให้คิดภาพออกง่ายๆอะนะ
อ๋อ
<laughs> มันก็เลยรู้สึกว่ามันเสียความมั่นใจไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาได้คุณหมอแดนคุณหมอแดนทั้งเก่งทั้งน่ารักแล้วทำออกมาได้แบบ
อืม
ถูกใจกวางมากๆเลยกวางรู้สึกว่าอันเนี้ยมันตรงโจทย์ตรงที่ว่ากวางอยากได้ฟันกระต่ายที่ดูเด็กแล้วก็เป็นธรรมชาติชอบมากรู้สึกแบบ
อืม
ตัดสินใจถูกแล้วที่มาที่นี่ กวางทำกับคุณหมอแดนค่ะคุณหมอแดนชวนคุยเก่งมากคุณหมอน่ารักมากแล้วก็เหมือนเรามาทำแล้วเราไม่เกรงอ่ะเหมือนเราเมาส์กับเพื่อนพยายามยิ้มฟัน3.2
ลูกๆหมอนั่งกันสามคนเลยวันนั้นมีน้องเจนนิสมีกวางแล้วก็แล้วใครอีกคนหนึ่งนะวันนั้นนะ
ใช่เจนิสนั่งข้างกวางเลย หรอมีคนทำกับคุณหมอด้วยอีกคนนึงเหรอ
ใช่ วันนั้นใครอีกคนหนึ่ง
ปันปันเนาะ
ใช่
หมอก็จะชวนคุยนู่นนั่นนี่ไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าแบบมัน feeling like home ดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือการทำวีเนียร์เนี่ยกวางว่ามันกำหนดทิศทางของบุคลิกเราได้คือค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยเคยเห็นบางคนไหมแบบแต่งตัวสวยมากรูปลักษณ์คือเหมือนแบบ คือเพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆแต่เขายิ้มมาแล้วฟันเขาเหลืองอ่ะ
อืม
คือฟันเป็นอะไรที่บ่งบอกถึงความสะอาดของร่างกายบ่งบอกถึงบุคลิกภาพของคนนั้นว่าใส่ใจดูแลตัวเองดีแค่ไหนกวางเลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการแบบใช้ชีวิตของเราแล้วด้วยงานของกวางอะไรเงี้ยกวางรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆเลย
อืม อืม
ก็คือเราเป็นคนช่างสังเกต แล้วเราก็แอบสังเกตว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ดูแลเพราะเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเราเป็นดารานะ เพราะว่าลูกค้าคนอื่นๆอย่างเงี้ย ไม่เคยเดินสวนกับลูกค้าคนอื่นในที่นี่เลยอะเพราะว่าดูแลแบบ VIP สุดๆทุกเคสจริงๆ เราประทับใจแล้วเราก็รู้สึกว่าทุกคนเขาแบบน่ารักกับเราจริงๆ และน่ารักกับลูกค้าทุกๆคน เพราะฉะนั้นอยากบอกทุกคนว่าที่เนี่ยนอกจากแบบบริการประทับใจหมอเก่งแล้วเนี่ย สถานที่คือไม่ต้องห่วงเลย อยากมาทำแบบ private VIP ที่นี่คือสุดๆเลย อยากให้มาทำกันเยอะๆนะคะที่ Cosdent ค่ะ
กดไลค์กด subscribe Cosdent ด้วยนะคะ มา follow กันเยอะๆนะคะ
Cosdent Company Limited. Crafting smiles, inspiring lives.